เอเมนครับพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ผมยังอยู่ในพระธรรมโรมนะครับแล้วก็จะเป็นธีมของค่ายในปีนี้ด้วยพระธรรมโรมวันนี้ในอาจารย์เปาโลในพระธรรมโรมบทที่5ถึงบทที่6เนี่ยอาจารย์เปาโลกำลังจะพูดถึงคนใหม่ในพระคริสต์ดังนั้นหัวข้อเทศนาในวันนี้นะครับจึงใช้หัวข้อว่าชีวิตใหม่ในพระคริสต์ในโรมบทที่5ถึง6แต่ถ้าจะอ่านพระคัมภีร์2ตอนนี้มันจะยาวไปเราจะ ขดย่อนะครับเหลือเฉพาะโรมบทที่6ข้อ17ถึง23ขอเชิญที่ประชุมให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้านะครับลุกขึ้นยืนแล้วเราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าท่านเคยเป็นทาสของบาปแต่บัดนี้มีใจเชื่อฟังหลักคำสอนนั้นซึ่งท่านได้รับมา ข้าพเจ้ายกเอาตัวอย่างมนุษย์มาพูดเนื่องจากเนื้อหนังของท่านกำลังอ่อนกำลังเพราะท่านเคยยกอวัยวะของท่านเป็นทาสของการโสโครกและของการบาปสอนบาปอย่างไรบัดนี้จงยกอวัยวะของท่านเป็นทาสของความชอบธรรม เพื่อการชำระให้บริสุทธิ์อย่างนั้น ขณะนั้นท่านได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้นซึ่งบัดนี้ทำให้รู้สึกละอาย ด้วยว่าผลสุดท้ายของมันคือความตาย
และกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ผลสนองที่ท่านได้รับคือการชำระให้บริสุทธิ์ และผลสุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์
เพราะว่าค่าจ้างความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในพระธรรมโรมตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลเขียนเนี่ยเพื่อหนุนใจ แล้วก็เพื่ออธิบายความรอดแล้วก็ฤทธิเดชของข่าวประเสริฐ หัวข้อเทศนาในวันนี้จึงใช้หัวข้อว่าชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพราะว่าอาจารย์เปาโลเขียนว่าท่านทั้งหลายได้รับเป็นผู้ชอบธรรมในองค์พระเยซูและท่านเป็นคนใหม่แล้ว ดังนั้นจึงมีชีวิตหลังจากที่เรารับเชื่อเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนอธิบาย3เรื่องนะครับใน2บทนี้ เรื่องแรกก็คือว่าชีวิตใหม่ของคนที่เชื่อพระเจ้าคือชีวิตที่มีสันติสุขและมีความยินดี ในโรมบทที่5ข้อ1ถึง2บอกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อ จำได้ไหมครับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว ความชอบธรรมคืออะไร ความชอบธรรมเป็นสถานะของพระเจ้า ความชอบธรรมเป็นการกระทำของพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูความชอบธรรมเป็นของขวัญของพระเจ้าที่ประทานให้กับเรา ได้มาเปล่าๆไม่ต้องมีอะไรแลกอาจารย์เปาโลบอกแบบนี้เลยว่าเราถูกชำระให้ชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อ เราจึงอยู่อย่างสงบสุข คำว่าสงบสุขในตอนนี้แปลว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับพระเจ้าอีกต่อไป การคืนดีระหว่างเรากับพระเจ้าผ่านไม้กางเขนขององค์พระเยซู โดยทางพระองค์เราเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้เราชื่นชมยินดี ในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้าด้วย ชีวิตที่มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีเริ่มต้นตรงนี้ครับพี่น้อง เมื่อการคืนดีระหว่างเรากับพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูเกิดขึ้น เรามีความชื่นชมยินดีเพราะเรามีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ถ้าพี่น้องอ่านโรมบทที่3ข้อ23จำได้ไหมฮะว่าเราเป็นคนที่เสื่อม จากพระสิริแล้ว แต่พระวจนะตอนนี้บอกว่าเรา ได้รับ ประกาศเป็นผู้ชอบธรรมในองค์พระเยซู เราจึงมีส่วนเข้ามาในพระสิริของพระเจ้าได้ดังนั้นนี่จึงเป็นการบรรยายประสบการณ์ของอาจารย์เปาโลเมื่อคนหนึ่ง ได้ยินข่าวประเสริฐและกลับใจใหม่ เขาได้รับการชำระเป็นผู้ชอบธรรม สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเขาคือมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดี ในโรมบทที่5ข้อ8นะครับบอกต่อไปว่าชีวิตที่มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีมันเกิดจากว่าพระเจ้าทรงรักเรา เราจึงมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา แล้วเรารู้ว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงอยู่ด้วยและจะทรงแก้ไขด้วย อาจารย์เปาโลเขียนต่อไปทันทีว่า มนุษย์ที่ล้มลงในความบาปคืออาดัมเป็นตัวแทนของเราแต่บัดนี้มีองค์พระเยซู ซึ่งเป็นตัวแทนใหม่ คำถามคือท่านจะอยู่ในตัวแทนเก่า หรืออยู่ในตัวแทนใหม่ โดยความชอบธรรมของพระองค์เราจะดำรงชีวิต เอเมนครับพี่น้องวันนี้สันติสุขและความชื่นชมยินดีจะมาถึงท่าน เมื่อท่านรับพระคุณความรักขององค์พระเยซู ที่พระเจ้าทรงตายบนกางเขนและไถ่บาปท่านพระองค์ให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์สัญญากับท่านในโลกแห่งความวุ่นวายนี้พระองค์ทรงอยู่กับท่านและสัญญาในอนาคตพระองค์จะมอบแผ่นดินสวรรค์ให้กับท่านด้วย ดังนั้นชีวิตของคริสเตียนจึงมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขอยู่เสมอ อย่างที่สองชีวิตใหม่ในองค์พระคริสต์นอกจากเป็นชีวิตที่มีความชื่นชมยินดีแล้วจะต้องเป็นชีวิตที่ไม่เป็นทาสของความบาปด้วย ในโรมบทที่6ข้อ1ถึง2อาจารย์เปาโลเขียนต่อไปเลยนะครับว่าชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคือชีวิตที่ บาป ไม่มีผล คำว่าบาปไม่มีผลไม่ใช่แปลว่า เราแบบรับเชื่อพระเยซูปั๊บโอ้โหเห็นบาปแล้วขยะแขยงไม่อยากทำแน่นอนเราบางคนอาจเป็นแบบนั้น แต่บางคนยังต่อสู้อยู่ อาจารย์เปาโลเขียนต่อไปว่าเจอบาปก็ให้ต่อสู้บาปนะครับ ดังนั้นอาจารย์เปาโล คลี่คลายสั้นๆว่าชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูต้องเป็นชีวิตที่ไม่อยากทำบาป หรือต่อสู้กับบาป ไม่อยู่ในความเป็นทาสของบาป พี่น้องเวลาอาจารย์เปาโลเขียนเรื่องทาสเนี่ยคนโรมันรู้ดี เวลาใครเป็นทาสเนี่ยถูกสั่งอะไรก็ต้องทำเราเป็นทาสของความบาปบาปสั่งอะไรแล้วก็ทำ บางทีแทบยังไม่ได้สั่งเลยเราก็ทำแล้วเอเมนมาเราก็แบบยังไม่ทำบาปยังไม่สั่งเลยเราพร้อมที่จะทำแล้ว แต่วันนี้ คนของพระเจ้าที่ได้รับการชำระเป็นผู้ชอบธรรมเขาจะไม่อยากทำบาปอีก เขาอยากต่อสู้หลายครั้งอาจจะเผชิญมันนะแต่ก็ต่อสู้กับมัน อาจารย์เปาโลให้ภาพแบบนี้ครับว่า เราเชื่อองค์พระเยซู พระเยซูถูกตรึงบนกางเขน เราก็ถูกตรึงบนกางเขนกับพระเยซูด้วย และพระองค์ทรงฟื้น เราก็ฟื้นกับพระองค์ด้วยแต่ความบาปของเราพระองค์ทรงชำระแล้วที่กางเขนนั้น เราจึงเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตใหม่ที่ปราศจากบาป คำถามคือเรามีชีวิตใหม่ที่ปราศจากบาปแล้วอาจารย์เปาโลจึงถามว่าควรหรือที่เราจะทำบาปต่อไป อาจารย์เปาโลกำลังให้เห็นภาพปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันเราได้รับการ ชำระบาปจากองค์พระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว เราควรจะดำเนินชีวิตในอนาคตอย่างไรนี่คือคำถาม วันนี้พระธรรมตอนนี้หนุนใจผมและพี่น้องในห้องประชุมทุกคนนะครับว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนบาป เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา เรารู้ว่าพระเจ้าช่วยเราและเรารู้ว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตเหมือนเดิมอีกเอเมนไหมครับ อันที่สามและสุดท้าย ชีวิต ที่มีสันติสุขชีวิตที่ไม่อยู่ในความบาป ชีวิตหมายสุดท้ายคือชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าและชอบธรรมแบบพระเยซู อาจารย์เปาโลเขียนต่อในโรมบทที่6ข้อ16ถึง18อาจารย์เปาโลให้ท่านเลือกแล้ววันนี้ อาจารย์เปาโลเขียน มีสองทางนะหนึ่งเป็นทาสของความบาปนำไปสู่ความตาย เป็นทาสขององค์พระเยซูนำไปสู่ความชอบธรรม มีใครเลือกความตายไหมครับวันนี้ ไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีใครเลือกความตาย อาจารย์เปาโลเขียนต่อฮะว่าแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าท่านเคยเป็นทาสของบาปเคยเป็น แต่บัดนี้คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีใจเชื่อฟังหลักคำสอนซึ่งท่านได้รับมาเมื่อท่านทั้งหลายพ้นจากบาปแล้วท่านก็ได้เป็นทาสของความชอบธรรม หมายความว่าข่าวประเสริฐมันมีฤทธิ์เดชเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ข่าวประเสริฐนั้นเมื่อเข้าถึงชีวิตเราเรารับองค์พระเยซูเป็นพระเจ้าเราหลุดพ้นจากการเป็นทาสของบาปและเราเป็นทาสของความชอบธรรม แต่ keyword สำคัญของความเป็นผู้ชอบธรรม อยู่ในองค์พระเยซูใช่ไหมครับ แต่ keyword อีกสำคัญอีกอันหนึ่งคือชีวิตของเราเนี่ย ที่เราจะรักษาความชอบธรรมขององค์พระเยซูได้ keyword ชิ้นนี้คือความยอมจำนน คำว่ายอมจำนนเนี่ยเป็นกุญแจไขเข้าสู่ชีวิตในพระคริสต์ หลายครั้งคนเชื่อพระเจ้าแล้ว รู้น้ำพระทัยพระเจ้าแล้ว แต่ไม่ทำ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ การที่เรายอมกับพระเจ้าจะเกิดผลดีกับชีวิตของเราแน่นอน เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักเราเป็นพระเจ้าที่มีแผนการและน้ำพระทัยที่ดีเลิศ การที่เรายอมเป็นทาสขององค์พระเยซูจะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงใหม่ แน่นอนคริสเตียนยังต่อสู้กับความบาปอยู่นะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างเป็นอย่างมากระหว่างการทำบาปกับการแช่อยู่ในความบาป คริสเตียนเผชิญความบาปได้ต่อสู้กับความบาปได้ แต่แช่อยู่ในความบาปได้ไหมครับ ไม่ได้อาจารย์เปาโลกำลังเขียนแบบนี้เลยว่า ท่านเป็นคนใหม่แล้ว ท่านเคยเป็นทาสของบาป ตอนนี้นายเก่าของท่านไม่ใช่นายท่านแล้วบาปเคยเป็นนายของท่านตอนนี้ไม่ใช่นายท่านแล้วนายของท่านคือองค์พระเยซู นายเก่าหมดฤทธิ์อำนาจในการปกครองดูแลท่านแล้วอาจารย์เปาโลให้ภาพของทาส วันนี้ท่านจึงสามารถต่อสู้กับความบาปได้ วันนี้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเอเมนไหมครับ ท่านทั้งหลายได้รับการชำระจากพระเจ้าแล้วเอเมนไหมครับ วันนี้คำถามสำคัญของอาจารย์เปาโลคือชีวิตใหม่ในพระคริสต์ของท่าน จะดำเนินไปแบบไหน จะดำเนินไปโดยเป็นทาสของความบาปเหมือนเดิมหรือจะดำเนินไปในความชอบธรรมขององค์พระเยซู